ไปวัดก่อนเจ้าค่ะ และนี้ก็ไปเจอกับกลุ่มสัมมาอรหังที่วัดพระธรรมกายลอนดอน พวกเราก็ผัดกันเล่าเรื่องอานุภาพสัมมาอรหังให้เขาฟัง และทีนี้เขาก็เดินรอบวัดเขาก็ประทับใจ พอกลับมาบ้านแล้วทีนี้วันต่อมาเขาบอกว่าเขาสนใจอยากเข้ากลุ่มภาวนาสัมมาอรหังด้วย วันแรกเขาก็ภาวนาวันละ500-600อ่ะ พอดีไม่มีเครื่องให้เขา ทีนี้เขาเลยถามว่าฉันอยากได้ไอ้เครื่องนับดิจิตอลน่ะได้ไหม เราก็มีอยู่อันเดียวค่ะ ถอดเลยค่ะ ถอดให้เขา <laughs> และทีนี้เขาก็เริ่มส่งค่ะ ส่งทุกวัน ส่งทุกวัน เขาก็แบบโทรมาบอกว่าขอบคุณนะที่เธอชวนเข้าโครงการนี้ เพราะว่าทุกวันที่ฉันทำงานไปอ่ะ มันจะมีความเครียดตลอดเวลา แต่พอฉันได้เข้ากลุ่มภาวนาสัมมาอรหังแล้วเนี่ย ความเครียดนั้นหายไป ชีวิตฉันมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น พอเราไปรอบนอก ตอนที่ไม่ได้ภาวนา เราจะเจอแบบโลกภายนอกค่ะ บีบบางทีเราไม่สามารถรักษาใจให้ใสตลอดทั้งวันได้ แต่พอได้เข้ากลุ่มภาวนาและส่งการบ้านทุกวันเนี่ย มันทำให้แบบว่าใจเราเข้ากลางตลอดเวลาค่ะ แบบบางทีทำงานเสร็จเนี่ยออกจากห้องรวดลูกค้าเนี่ย ใจมันโล่ง มันแบบมันเบา มันสบาย มันแบบใจเราอยู่กลางกลางตลอดน่ะ แล้วเหมือนแบบว่าคำภาวนาสัมมาอรหังเนี่ยเป็นเพื่อนแท้ของเราค่ะ ฉันจะไม่เอาใครอีกแล้ว ฉันจะเอาคำว่าสัมมาอรหังมิตรแท้ของฉันเนี่ยค่ะ แล้วมีช่วงหนึ่งนะหลวงพี่นะ ช่วงนั้นน่ะ โยมแบบนั่งสมาธินี่ตัวเบาวิ่งเลยอ่ะ แบบเบามากๆเลยค่ะ มันแบบเป็นการรวมใจได้เร็วค่ะ เข้าใหม่ๆภาวนาได้วันละ 2-3 พัน ถีบขึ้นมาเป็นวันละ 6-7 พัน วันละหมื่น ช่วงวันละหมื่นค่ะ เห็นผลเร็วมากเลย แล้วสิ่งดีๆมันแบบเข้ามา เรานึกว่าวันนี้นะ ขอให้ลูกค้าเข้ามา5คน6คน อย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ขอหลวงปู่ ขอคุณยายเนี่ย มันเข้ามาแบบได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยค่ะ
ถึงวันละ10,000เลยรู้สึกว่าเห็นผลนะคะ ประสบผลสำเร็จทำอะไรก็สมความปรารถนาค่ะ แล้วก็อยู่ไหนก็ไม่ต้องกลัวด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดอยู่คนเดียวหรืออยู่ในที่ที่รู้สึกว่ามันน่าจะอันตรายก็ให้ภาวนาสัมมาอรหังค่ะ เราก็จะรู้สึกเหมือนเรามีเพื่อนนะคะ ก็อย่างน้อยก็รู้สึกเหมือนได้มีหลวงปู่ค่ะ พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยคอยคุ้มครองปกป้องคุ้มครองรักษาเราอยู่นะคะ ก็ให้เชื่อมั่นค่ะ อย่างที่คุณยายบอกนะคะ ว่าสัมมาอรหังเนี่ยกันผีได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคำภาวนาที่ดีจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้ค่ะ เป็นภาวนาสัมมาอรหังอู่ทองเพชรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ซึ่งเราก็มองว่าอานุภาพของสัมมาอรหังเนี่ยช่วยได้เยอะในกรณีการทำธุรกิจนะคะถ้าเราได้ ได้ทำสัมมาระหังเองด้วยแล้วก็เชิญชวนลูกน้องเข้ามาได้ทำสัมมาระหังเนี่ยซึ่งเราเป็นธุรกิจขายบ้านอยู่แล้วคือจะทำให้ยอดขายบ้านเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนี่นะคะ ช่วงหลังนี่คือเด็กๆก็บ่นมาว่าโอ้ยเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยมีเลยขายบ้านไม่ค่อยได้แล้วตัวเองก็เลยแบบพอได้รูปคำดิจิทัลมาก็เลยรีบเอาไปให้เขาไปบอกเขาว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าทุกคนร่วมมือกันนะช่วยกันสัมมาระหังอันนี้นะ ยอดก็จะขายได้เราจะขายบ้านได้ลองทำดู ขายได้4หลังซึ่งพี่เพนรู้สึกว่าเด็กเขาก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่มีกำลังใจเพราะว่าไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วขายไม่ได้ลูกค้ามาก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงิน <laughs> แต่นี้พี่ก็เลยเข้าไปบอกเขาเรื่อง เนี่ยสัมมาระหังและให้รูปคำก็ไปคนละอันแล้วก็บอกว่าก็ให้ไปหมดเลยทุกคนที่ในโครงการก็เด็กพนักงานทุกคนก็ให้ช่วยกันกดสัมมาระหัง แล้วพอหลังจากนั้น2วันก็จะมีลูกค้ามาซื้อแล้วก็มีซื้อเงินสดแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็จะมีขายได้อีกซึ่งไม่น่าเชื่อเลยคือในเดือนมีนาเนี่ยหลังจากที่เขาสัมมาระหังแล้วเนี่ยยอดขายบ้านเราก็เพิ่มไป11หลัง <laughs> ค่ะก็มีนา ซึ่งหลังจากนั้นยอดก็ไม่เคยตกจาก10กว่าหลังเลยก็คือ11หลัง12หลังและยิ่งพฤษภาเนี่ยสูงสุดไปถึง14หลังเลยอะค่ะค่ะซึ่งเด็กเขามีกำลังใจมากซึ่งทุกวันนี้เขาก็ ช่วยกันสัมมาระหังแล้วก็นั่งสมาธิกันนะคะก็เป็นใช้ได้ผลจริงๆอะค่ะชีวิต การค้าอะไรก็ดีขึ้นชีวิตส่วนตัวก็ดีขึ้นในส่วนตัวเองเนี่ยจริงๆก็เข้าวัดมาก็ บางเราก็สัมมาระหังไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือใจอยู่ในบุญตลอดเวลาเพราะฉะนั้นธุรกิจที่ทำก็ ไม่เคยมีปัญหาค่ะก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่ว่าเหตุการณ์ภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแต่เราก็สวนกระแสได้ทุกครั้งอะค่ะ